ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกตอนตีห้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสกินใหม่ของ Florentino นะครับ ที่มีชื่อว่า Hisoka เอ๋เหมือนจะร้องผิดเพลงนะครับตอนนี้นะครับ โดยสกินใหม่ของ Florentino นะครับสามารถนะครับรับได้จากกิจกรรมหน้าแรกเลยนะครับ สมมติแบบเปิดเข้าเกมใหม่จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมให้กดไปที่สกินฟรีนะจะมีผมหัวแดงอยู่นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนะจะเป็นรูปแบบของการหาการ์ดมานั่นเองนะครับ พอหาการ์ดครบเสร็จปุ๊บเปิดกล่องเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีการ์ดทั้งหมดสี่ใบนะครับ ก็สมมติหาครบสี่ใบสี่แบบนั่นแหละจะสามารถเพิ่มพลังได้นะครับ สมมติคุณเพิ่มพลังเสร็จแล้วใช่ไหมคุณก็จะสามารถไปไปผ่านบททดสอบภาคทดสอบของ Hunter ได้นั่นเองนะครับ โดยสมมติคุณผ่านบททดสอบครบ ห้า ด่านแล้วคุณจะได้สกิน hisoka เอเยเยไปนั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าสกินนี้เนี่ยทำยากขนาดนี้ต้องมีเอฟเฟกต์สกินแน่ๆเลยครับ ผมขอจะบอกทุกคนไว้ว่าตรงนี้ <laughs> ผมขอจะบอกทุกคนตรงนี้ไว้ว่าสกินนี้ของ Florentino นะครับไม่มีเอฟเฟกต์สกินนั่นเองนะครับพูดนี่เสียใจตรงนี้เลยนะครับ เป็นแค่เพียงการเปลี่ยนโมเดลซื่อๆเลยนะครับ แบบเหมือนทุกเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่ชุดเฉยๆ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเพื่อการเพื่อเป็นการไม่รอช้า เราไปดูสกินของ Florentino กันเลย ไปดูกันเลย let's go ไป และนี่นะครับก็คือสกินใหม่ของ Florentino นะครับที่มีชื่อว่า hisoka เอเยเยนั่นเองนะครับ รูปแบบการเปิดตัวอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่ในหน้าแรกเนาะส่วนนะครับนี่คือโมเดลที่เราเห็นตอนที่อยู่ข้างบนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเรียกว่ารำเร็วจะดูไม่ทันเลยนะครับ ว่าหน้าตาของสกิลเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกินนะครับ ขนาดน้ำหอมยังเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่จะเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับ คือเสียงของมันนั่นเองครับ เสียงของมันเปลี่ยนไปนะครับ ทุกคนลองฟังดู ทุกคนลองฟังเสียงในเกมดูนะครับ ไม่ได้ยินใช่ไหมเพราะว่าต้องไปฟังในเกมนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะสำหรับสกินของอ่า Florentino นะครับ เป็นสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกิน มีแค่เพียงโมเดลเท่านั้นที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับโมเดลที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับมุมมองมุมสูงนะครับ ก็กิจกรรมเนี่ยทำยากจริงครับทำยากจริงนะครับ แต่ว่าเป็นสกินนี้เฉยเลยนะครับ จริงๆมันมีอีกสองสกินที่กำลังจะมานะครับ สกินของคิรัวกับสกินของสกินของใครวะ สกินของคิรัวกับสกินของไอโตโซ่อะเอนโซนะครับ ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับให้คะแนนสกินนี้เท่าไหร่ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ ส่วนตัวนะครับผมให้อยู่ที่ สี่เต็มสิบไปนะครับสี่เต็มสิบไปนะประมาณนี้เลยสำหรับ skin นี้นะครับก็ไม่เยอะไม่น้อยนะสี่เต็มสิบนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับผมก็เยอะอยู่มั้งนะครับถึงจะไม่ถึงครึ่งก็เถอะ นะครับประมาณนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ทุกคนสามารถปิดไปได้เลยนะครับสามารถปิดไปได้เลยนะครับส่วนผมเนี่ยจะไปทำให้คลิปนี้มันครบแปดนาทีนั่นเองนะครับโดยการเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งเนาะโดยโหมดหนึ่งหนึ่งเนี่ยมีตัวโกงๆหลายตัวเลยนะครับจริงๆจะ เลือกเป็น แวนก็ได้นะเพราะว่าแวนคนเล่นเยอะมากนะแวนคนเล่นเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าแย่งกันเล่นแบบอุจจาระทะลุผู้พันกันเลยนะครับสำหรับบอลหายยิ่งกดไวๆเนี่ย ยิ่งชัดเจนนะครับว่าเล่นแวนแน่นอนนะครับส่วน ตัวที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือเวเรสนั่นเองนะครับตอนแรกจะเล่นเป็นเฟนิกนะครับแต่เฟนิกเนี่ย แพ้แวนเล่นเจอกับแวนยากมากนะครับก็เลยตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นเวเรสนะครับยังไงโอ้โหแล้วดูพื้นหลังเปลี่ยนด้วยอะ โคตรคูลเลยว่ะเจ๊ เจ๊อย่างรำตึง เดี๋ยวเจอเวเรสขอเจอบางๆโอ้โหมหาเทพแบทแมนว่ะเอาเว้ย ตอนแรกเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนจะ bug นะครับเพราะว่า skin ของแบทแมนเนี่ยเราไม่สามารถเล่นได้สัก skin เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการชดเชยให้เราแล้วนั่นเองนะครับโดยเจอแบทแมนเนี่ยเราจะไม่ออกของให้โดนแบทแมนทีเดียวตายนะเพราะมันออก <laughs> ไอ้แบทแมนเนี่ย มันแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับสำหรับช่วงแรกๆนะครับแล้วเราจะไม่ถ้าสมมติเรายืนแลกกับมันไม่ได้นะเราก็จะสู้มันไม่ได้นะครับเนี่ยวู้เฮ้ยตาสวยอ่ะ อ๋อมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่วะใช่ปะทุกคน ฉันคือเทพเจ้าแห่งเวเรส นี่แน่ปั่นไปทีนึง อนาคตของแกจบแล้วพ่อหนุ่มนะครับตัวเราได้เปรียบนะครับผมนะครับ แต่แต่แต่ลองระวังนะถ้าสมมติเราโดนเขา burst ทีเดียวตายเนี่ยก็แย่เหมือนกันนะครับผมว่าเขาก็น่าจะเลือกตัวมานี่แวนเหมือนกันนะครับ <laughs> เคาน์เตอร์แวนเหมือนกันเพราะว่าน่าจะโดนแวนมา คุกคามนะครับ จนแบบว่าบอบช้ำหนำใจแล้วนะครับเขาเลยหยิบตัวนี้มาแก้แวนแต่เขาหารู้เลยไม่ เขาเจอกับวอลแฮนวอลแทนตะเปอร์เซ็นต์แกนตรงแรมแบรนโปยเบิร์สแล้วก็คือยืนเฝ้าเลยครับเขามาเอา creep คือตายทันที ปัก ปักปัก โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้ว แต่ถ้ามี ulti เราจะแย่นะครับเราต้องรีบแทงแล้วก็กัดทันทีนะครับจริงๆเราต้องออกบิวบิวแทงไว้เลยนะเขาจะได้แบบว่าสู้เราไม่ได้นะเราเล่นแบบนี้เนี่ยอันตรายอันตรายนะครับต่อระบบหัวใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ อิโซเก โอ้โหไม่โดนด้วย โอ้โหไม่โดนด้วย โอ้โหแล้วเขาล่อเรามาเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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  โอ้โหชิบหายแล้ว นี่ไงที่ผมบอกนะสมมติเราโดนเขา burst เนี่ยเราจะซวยนะ burst ธงชัยอนามัยไกลไตนะต่อไปเราห้ามประมาทนะครับถ้าเราประมาทอีกทีนึงเนี่ยเงินมันจะฉีกนะฮะมันจะฉีกมากกว่านี้นะเรารับไม่ได้ในเรื่องนั้นเพราะถ้าเงินเราฉีกเนี่ยเราจะกลายเป็นเฮียฉีกอ่าเพราะถ้ากลายเป็นเฮียฉีกเราจะกลายเป็นฉีกถังเลอะไรอะไรอะของแข็งของเหลวแก๊สเปิดตา สโลว์ด้วยเหรอโอ้โหมันออกของนี้มาด้วยวะ นี่เก็บเลือดแล้วนะจะมาโป๊กอย่างเดียวไม่ได้นะเจ็บตัวนะบอกเลย มันเปิดตำแหน่งแล้วดีมันจะต้องมี ราคาที่ต้องจ่ายนะทั้งนั้นน่ะ เข้าใจป้ามันมีราคาที่ต้องจ่ายก็จะป้า ตีป้อม ตีตีตี นายทำไปเท่านั้นแหละสุดท้ายนายก็ต้อง พ่ายแพ้กับโชคชะตาอยู่ดีนี่นี่ยังไงล่ะ late game นายก็ต้องแพ้ฉันอยู่ดีถ้านายแพ้ตอนนี้มันไม่ดีกว่าเรานักสู้แห่งเมืองฮอกไกโดฮะมันจะเข้ามาโป๊ก นะครับช่างเขาก่อนนะครับเราตีป้อมอย่างเดียว เราป้อมเริ่มตีเราไม่เข้านะครับเดี๋ยวรอคลิปมาค่อยเล่นนะเดี๋ยวมันจะเสียเที่ยวนะ <laughs> เสียเที่ยวฟรี เก็บเลือดเลยนะเขาบีบให้เรากดเก็บเลือดแล้วก็ต้องเก็บ อ้าวพ่อหนุ่มฮอกไกโดโดนตัดเลือดเร็วนี่เอาเฮ้ยตีไม่เข้าโอ้โหจบเร็ว จบเร็วอย่างนี้จบเร็วโอ้โหเอาแล้วตอดใหญ่เลยเขาตอดเราใหญ่เลย เย่เร็วเร็วเย่เร็วเร็ว ปาบ ปาบ ปาบเข้าไป ปาเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเขาจะจบ เขาจะสู้ เขาจะสู้กับพ่อหนุ่มฮอกไกโดโอ เออขอซะเถอะนะขอฉันชนะเถอะนะ เธอจะมาบวกกับฉันอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกนะครับ ของซับเราไม่ได้ใช้นะเออโอ้โหขนาดยังไม่ได้ใช้แม่งยังปรับให้เป็นหกสิบวิ เดี๋ยวจะเชื่อ ต้องรีบจบแล้วเพราะฉันรีบจะจบคลิปอ่ะจบคลิปสินี่ตีจบเลยนะครับไพ่เดียวรู้เรื่องนะครับไม่ต้องไปเยอะแยะมากมายนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพราะว่า มาเล่นแบบนี้เพราะว่ามันไม่ถึงไอ้นี่ไงมันไม่ถึงแปดนาทีไงก็เลยต้องมาเล่นแบบนี้นะครับเอาชัวร์ๆไปเลยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยคลิปนี้จะลงประมาณสักตีห้าไม่ก็หกโมงเช้านะครับฉะนั้นใครที่ตื่นตอนนั้นก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยขออนุญาตส่องศัตรูสักครู่นะครับ โอ้โหเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเดี๋ยวเป็นนกฟินิกซ์นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงแล้วไว้เจอกันวันเพลงสองเจอกันนะผมบ๊ายบาย